คุณชื่ออะไรชื่อบุญเรืองคุณวังสิโตนครับเฟียชื่อพศครับชื่อพีค่ะคุณทำอาชีพอะไรลูกจ้างกรมโมเก็บขยะขับวินมอเตอร์ไซด์อาชีพอะไรอ่ะทั่วไปอ่ะขายอาหารนะครับนักศึกษาใค้จ่ายันละเท่าไหร่เออเติมน้ำมันวันละสองร้อยครับวันละสามร้อยวันละสามพันบาทรับ ประมาณ150หิบครับเหนื่อยไหมครับก็มันก็เหนื่อยนะครับแต่ว่ามันก็แบบอันตรายเพราะหลายอย่างนะสกระปรกแต่ว่าเราก็ต้องทำมันก็เหนื่อยนะครับแค่เหนื่อยไม่เหนื่อยบ้างะเหนื่อยครับเหนื่อยค่ะทำเพื่อใครเพื่อครอบครัวเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นก็ครอบครัวครับก็เพื่อลูกเพื่อครอบครัวค่ะเพื่อลูกกับเมียครับ เื่อตัวเองครอบครัวรับถ้าทํางานเราได้เงินเยอะกว่านี้ไม่ต้องเหนื่อยแบบนี้มีเวลามากกว่านี้เอาไหมาม,มันไม่มีนหรอครับก็คงต้องเอาครับไม่ทําเอาครับถ้าเป็นไปได้ก็อย่าเปลี่ยนชีพอยูเ่ยเอาค่ะแต่มันเป็นธุรกิจเครือข่ายไม่เอาอรผมก็อยู่ย่างนี้ดีกว่าถ้าไปขายตรง ธุรกิจเครือข่ะถ้าถามผมนะผมไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ขอคิดดูก่อนอ้าวทำไมล่ะเพราะมันมันเยอะฮะดูในสื่อมันเยอะจริงๆไม่กล้าเสียงขออยู่ตรงนี้ดีวกว่า เพราะกลัวเราจะต้องทํางานทุกช uh> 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 uh uh> uh> ั่วโมงทุกวันครับมันไม่เหมาะอ่ะทมะก็ไม่ชอบงานพวกนี้ค่ะมันไม่ค่อยชอบติดต่อกับใครขนาดนั้นจริงๆแล้วคุณรังเกียจงานเครือข่ายจริงเหรอหรือจริงๆแล้วคุณชอบผลลัพธ์ของวันแต่ที่ผ่านมาคุณแค่ไม่ได้ชอบพิธีการของมันเราคือเครือข่ายเราคือที่เดียวที่กล้าบอกคุณว่าเราคือเครือข่ายแต่สิ่งที่น่ารังเกียจที่คุณเคยเจอมาออกไป ลืมเรื่องการชวนคนไปเลยพอคนดูคลิปนี้จะตัดสินใจเองเมื่อการถูกตามตือ้อคลิปจะตือ้อก็ต่อเมื่อคนเปิดมันดูจะดีกว่าไหมถ้าเราแตกตา่างเราซื้อตรงกับคุณว่าเราคือเครือข่ายพอทุกคนที่ดูคลิปนี้มีอำนาจตัดสินใจที่จะเลือกทีนี้คุณเลือกเองเพราะถึงที่สุดแล้วอำนาจตัดสินใจอยู่ที่ตัวคุณมันกมน็มันต้องไปนะฮะประธานทําให้ครอบครัวมีชีวิตที่ดีกว่าก็อย,อยากครับก้เป็นแบบนั้นถามว่าถ้าเอาจริงแล้วอ่ะ ไม่สนหรอกคืออยากทำทำได้หมดอะ่ะเอาครับลูยกยาจะได้สบายทําง่ายอย่างนั้นก็ก็น่าสนค่ะ